โอ้พี่น้องเลยโคตรแล้ว ชีวิตเป็นเชฟเนี่ยจะมันถูกมันยากโอ้ยบุญเวลากินข้าวเบิ่งได้บุญนะ ซุ่มนั่นก็มุนปุยอยู่กินข้าวแล้วบ่เบิ่งนะเบิ่งเบิ่งพี่น้องมา เฮ็ดไปน้ำกินไปน้ำพูดแล้วพูดแล้วโอ้ นี่แหละ เฮ็ดปลาดิบแต่ว่าก็กินก้อยดิบคือกันบ่แล้วโอ้ยาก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  ผู้ใดสิมาเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นเนี่ยต้องอดทนนี่เลยเด้ นี่ครับ หิวข้าวจนมือสั่นไม่เวลากินข้าวโอ้ปวดแล้วปวดแล้วมามามาพี่น้องเบิ่ง นี่แหละครับนี่ ได้ไปซื้อก้อยขมมากินกระชั้นบ่แล้วกระชั้นบ่แล้วพี่น้องบ่แล้วบ่แล้วบ่แล้วเบิ่งเอาจังซี่แหละนี่กินแบบซี่เลย ลำบากลำบากชีวิตเป็นเชฟเด้อ ที่มาเป็นเชฟต้องอดทนครับนี่ ก้อยขมขมพี่น้อง นี่พี่น้องเลยเบิ่ง มันคือว่าแหละ การเป็นเชฟนี่มัน ลูกค้าเขาเบิดมือเขาก็กินเบิดมือ ตัวว่าเฮ็ดเฮ็ดเบิดมือ แต่ว่าชีวิตมันก็ยังเรื่อยไปแล้วก็ผู้ใดบ้างก็ไม่กินอืมเอาตรงนี้แหละเอา อืมเบิ้ง คุยให้เบิ้ง อืม อืม เอาจำนี่แหละพี่น้องมือนี่สวัสดีครับ